สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชา ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ ใน คราวนี้เนี่ยจะอธิบายวิธีการหาค่าอนุพันธ์ ของ Richardson Extrapolation นะครับ วิธีนี้เนี่ยจริงๆเราพูดไปแล้วตอนที่เราพูดเรื่องการ integrate ด้วยวิธีของ Romberg นะครับ เพราะว่า Romberg เนี่ยคือเอา Richardson Extrapolation นี่แหละไปใช้นะครับ หลักการของวิธีนี้เนี่ยโดยโดยเนื้อของวิธีเองเนี่ยมันไม่ใช่การ differentiate นะครับ แต่เนื้อของวิธีเนี่ยมันเป็นการเอา ผล การ diff เนี่ยจากวิธีอื่นที่มีระดับความถูกต้องน้อยกว่า มาบวกลบคูณหารนะครับ ด้วย weighting factor ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้ระดับความถูกต้องมาก มีความถูกต้องมากขึ้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการนี้จริงๆผมผม พูดไปแล้วในตอนที่อธิบายเรื่อง Romberg นะครับ เพราะนั้นเราจะไม่พูดซ้ำนะครับ อันนี้ก็ดูวิธีใช้งานเลยนะครับ ในการใช้งานเนี่ยก็แปลว่าเราจะต้องมีการ diff ด้วยวิธีอื่นเนี่ย เป็นค่าผลลัพธ์ตั้งต้นไว้ก่อน นะครับ โดยเราก็จะต้อง diff ที่ step size เนี่ยที่ลดลงทีละครึ่งทีละครึ่งเนี่ยทดเอาไว้ทดเอาไว้ทดเอาไว้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค่าผลลัพธ์ตั้งต้นพวกนั้นเนี่ยมา คูณกับชุด weighting factor นะครับ เพื่อปรับปรุงระดับความถูกต้องให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นะครับ ก็ด้วย factor ชุดอย่างเงี้ยครับ ถ้ารอบที่หนึ่งไปยังรอบที่สองเนี่ย เราก็ใช้ factor ชุดสี่ส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามนะครับ ถ้ารอบที่สองไปรอบที่สามก็ต้อง ใช้ factor สิบหกส่วนสิบห้าลบหนึ่งส่วนสิบห้านะครับ ก็อันนี้ให้ย้อนกลับไปดูวิธีของ Romberg นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเรา diff ด้วยผลลัพธ์ตั้งต้นของเราเนี่ยเป็นการ diff ด้วยวิธี center finite divided difference นะครับ ที่ถูกต้องถึง OH กำลังสอง พอเรามาปรับปรุงให้ถูกต้องเป็นรอบถัดไปเนี่ย คราวนี้มันจะถูกต้องถึง OH กำลังสี่แล้ว นะครับ ก็อธิบายตัวอย่างเลยนะครับ จะได้เห็นภาพ สมมุติเราใช้ฟังก์ชันเดิมจากตัวอย่าง ห้าขีดเก้า นะครับ เป็นฟังก์ชัน polynomial กำลังสี่เนี่ยนะครับ เราแล้วเราก็ยังคงหาอนุพันธ์ลำดับที่หนึ่งนะจุด x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม แต่คราวนี้ ให้ใช้ Richardson extrapolation ละนะครับ โดยให้ใช้ผลลัพธ์ตั้งต้นที่คำนวณจากวิธี center finite divided difference ที่ถูกต้องถึง h กำลังสองนะครับ step size อันแรกให้ใช้ ศูนย์จุดห้า step size อันที่สองให้ใช้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คือเริ่มต้นเนี่ย เเราใช้ center เอฟ ดี ดี ใช่ไหมครับ ที่ถูกต้องถึง OH กำลังสองนะครับ แต่โจทย์ของเราเนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน polynomial กำลังสี่ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องการผลลัพธ์ที่ถูกต้องถึง OH กำลังสี่นะครับ นี้ก็แปลว่าเราจะต้องทำ extrapolation ขึ้นไปหนึ่งรอบนะครับ เพื่อขยับระดับความถูกต้องให้มันเสมอกับ polynomial กำลังสี่นะครับ รอบเริ่มต้นเนี่ยเราต้อง diff ด้วย step size ที่ต่างกัน โดยมีข้อแม้ว่าต้องลดลงทีละครึ่งใช่ไหมครับ ตามหลักการของวิธีเขานะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ยให้ diff โดยใช้ step size เอช หนึ่ง คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ อย่าง สูตร center OH กำลังสองเนี่ยมันคือสูตรนี้ใช่ไหมครับ ว่าเราต้องใช้หน้า หนึ่ง จุดหลัง หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็เลือก step size ที่เราต้องการนะครับ ตัว step size ที่เราหาทิ้งไว้แล้วเนี่ย อย่างตอนแรกที่ใช้ step size ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็แปลว่า เราเราใช้ข้อมูลชุดนี้นะครับ เอ่อเราจะหาอนุพันธ์ณจุดนี้ใช่ไหมครับ แต่เราต้องเดินหน้า หนึ่ง ก้าวด้วย step size ศูนย์จุดห้า ถอยหลัง หนึ่ง ก้าวด้วย step size ศูนย์จุดห้า นะครับ มันก็เลยต้องหยิบข้อมูลตรงนี้ กับตรงนี้ไปใช้นะครับ ผมก็จับมาแทนค่าครับ ตรงนี้จริงๆมันต้องเป็น ห้าจุดเก้า นะครับ ไม่ใช่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็เอาหน้า หนึ่ง จุดหลัง หนึ่ง จุดลบกันใช่ไหมครับ หารด้วยสองคูณความกว้างช่วง ศูนย์จุดห้า ได้เท่าไหร่ผมทดไว้ คำตอบตรงนี้มันถูกต้องถึงระดับ OH กำลังสองนะครับ ก็ทดไว้ก่อนนะ คราวนี้ผมลด step size ลงครึ่งหนึ่ง กลายเป็น step size ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เอา step size ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมครับ step size ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย จุดที่เราต้องการหาคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตามสูตรเนี่ยต้องใช้หน้า หนึ่ง จุดลบหลัง หนึ่ง จุดใช่ไหมครับ หารด้วย สอง เอช หน้า หนึ่ง จุดก็คืออันนี้ หลัง หนึ่ง จุดคืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาฟังก์ชัน สอง ตัวนี้ไปแทนในสูตรนะครับ เนี่ยครับผมก็เอาเลข สอง ตัวนั้นแหละมาแทนในสูตร แล้วก็หารด้วย สอง คูณความกว้างช่วง คราวนี้กลายเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะ ศูนย์จุดสองห้า ได้อันนี้ออกมา ทั้งคู่นี้ถูกต้องถึง OH กำลังสองหรือ polynomial กำลังสองนะครับ รอบที่หนึ่งขยับไปรอบที่สองเราต้องใช้ factor สี่ส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ ก็จับใส่เลยครับ สี่ส่วนสามคูณกับตัวที่ถูกต้องมากกว่า คือตัวที่ step size เล็กกว่า ลบหนึ่งส่วนสามคูณกับตัวที่ถูกต้องน้อยกว่า หรือ step size ใหญ่กว่านะครับ ได้คำตอบมาเป็นอันนี้ นะครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับคำตอบถูกต้องเป๊ะเลย เพราะว่า extrapolate จากรอบที่หนึ่งไปสองเนี่ย ก็ให้ระดับความถูกต้องที่มันสูงขึ้น เทียบเท่ากับ polynomial กำลังสี่ซึ่งเท่ากับโจทย์พอดีนะครับเพราะผลลัพธ์ก็เลยถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ แล้ววิธีนี้มันก็ดีครับตรงที่มันตั้งต้นด้วยวิธีที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็เอา ผลลัพธ์เนี่ยมา ยำกันด้วย weighting factor ง่ายๆ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเป็น โจทย์ที่เราต้องการ diff มันเป็นฟังก์ชันเนี่ยเราก็แบ่งช่วงทีละครึ่งทีละครึ่งได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าโจทย์ของเรามันเป็นตารางเนี่ยข้อมูลเรามาเป็นตารางเนี่ย ขอให้มันซอยช่วงลงทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งได้เนี่ย มันก็ยังพอจะทำวิธี Richardson Extrapolation ได้ด้วย นะครับ ข้อด้อยก็คือก็เนี่ยครับก็คือ ยิ่งถ้าเป็นข้อมูลเป็นตารางเนี่ย มันจะต้องซอยช่วงลงทีละครึ่งได้ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับก็เป็นข้อจำกัดของมันนะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยเราจะเริ่มพูดถึงในกรณีที่อ้าวแล้วถ้าเกิดข้อมูลที่มาในตารางของเราเนี่ย มันมาเป็นประเภทความกว้างช่วงไม่เท่ากันเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับเพราะว่า ทั้ง อย่างวิธี finite divided difference ก็ต้องการความกว้างช่วงเท่ากันนะครับ Richardson Extrapolation ต้องการข้อมูลที่สามารถลดความกว้างช่วงลงได้ทีละครึ่งนะครับถ้ามันไม่เข้าสองอันนั้นเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลแบบสเปซสปะเลยเนี่ยเราก็มีวิธี diff อีกเหมือนกันนะครับซึ่งจะว่ากันในตอนถัดไปนะครับ